สวัสดีครับผม พบกันแล้วกับผม เอ เค เอ Rejoice นะครับ เอ้ย โอ้โห นั่นมันแชมพู Legend นะครับผม อ่า ก็หลังจากที่ไม่ได้ฟังเพลงมาอีกสักพักเหมือนกัน ก็ยุ่งกับงานเหมือนเดิมชีวิตมีแต่งานงานงาน ทำแต่งานก็ไม่ได้ฟังเพลง เจอเพลงอะไรใหม่ๆมาก็ต้องทิ้งไว้สักวันสองสามวันกว่าจะได้มาฟัง จริงๆอยากจะฟังทันทีเลยแต่อยากมาทำ reaction ไว้ฟังไปพร้อมกันนะครับผม โอเค นั่นก็คือเพลงของ URBOYTJ right here นั่นก็คือเพลงอะไรเนี่ย อะไรวะ เพลงเป็นได้ทุกอย่าง อ่า จำชื่อเพลงไม่ได้ เพราะกำลังจะฟังอยู่อะ ฟังพร้อมกันไง อ่า ก่อนจะเข้าสู่ช่วง reaction ก็พูดถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ สเต็กลุงหย่อยนะครับผม เป็นสเต็กเนื้อกวางเหลียวหลังนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผม ลองไปอุดหนุนกันได้นะครับผม อาจจะไม่ใช่อยู่แถวนี้ อาจจะอยู่แถวไหนสักที่ ลองไปหากันดูนะครับ สเต็กลุงหย่อย โอเค ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจนะ ดูจากปกแล้วแบบน่าจะเป็นสไตล์แบบชุดญี่ปุ่นญี่ปุ่น เพลงอะไรเอา ไม่รู้จะเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันถ้าแบบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นผมชอบอยู่แล้วนะ สไตล์ญี่ปุ่นนะ เออ การ์ตูนญี่ปุ่นก็ชอบนะ โอ้โห ชอบอ่านการ์ตูนโตจิน อ่า อะไรอย่างงี้ หนังญี่ปุ่น ซีรีส์ญี่ปุ่น โอ้ย ของดีท่านญี่ปุ่นเป็นแต่ของดีๆนะครับผม อืม ก็เป็นเพลงที่น่าสนใจ นั่นแหละ ก็เลยลองฟังกันเลยดีกว่า เพราะผมชอบ URBOYTJ อยู่แล้ว ชอบสไตล์การทำเพลงของเขาก็คือสนุกอะ แบบเป็นเพลงแบบเหมือนเพลงกึ่ง อี ดี เอ็ม เพราะเขาทำแบบดนตรีแบบมันอะ มันจัดเลยอะ ฟังในผับนี่คือ อื้อหือ โยกมันอะไรอย่างงี้ ผมสายนั้นอยู่แล้วนะ โอเค ไม่ต้องเสียเวลาพูดเยอะ ฟังเพลงกันก่อนเลยดีกว่า จัดไป
Yeah,
แม่ ซูซูรันชัดๆ
it's your boy.
แม่เกนจิ
That's right.
แม่คุณอุน
ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้น ตามเกมเธอไม่ทัน แต่ฉันก็พร้อมจะรับมือ บางวันเธอเรียกฉันพี่ได้เลยน้อง จะไรไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้องอ่ะ บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มอง ตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆ ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้ว ว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง Yeah, it's your boy right here, know what it is.
เนี่ยสไตล์เขาเลยนะแบบก่อนแรปต้องแบบอย่างนี้
Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าธรรมชาติ มา super power มันไม่มีอะไรก็เสกกระดาษ ที่เสกให้เธออยากได้อะไรก็ได้ในทุกๆอย่าง Cause the money is my power ถึงจะมีแค่ไม่กี่บาท แต่ว่าฉันก็มีเป็นไม่ขาด ไม่ทำให้เธอต้องเหงาถ้าอยากได้มากกว่านี้ขอเพียงแค่เข้ามาเอา เป็นให้เธอทุกอย่างนะ และเป็นในทุกๆวันนะ อยู่ที่เธอจะเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้หรือเปล่า ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน แปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก
แหมไม่ค่อยเห็นเขาเต้นบ่อยๆนะ URBOYTJ เรานี่มาแนวแบบเต้นๆนะ
คนที่จะรอให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง ก็เป็นทุกอย่างแล้ว เป็นให้ทุกอย่างแล้ว ถ้าให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว
แม่
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
แก๊งนี้มาได้ไงครับเนี่ย
โอเค
โอ๊ตปราโมทย์คุณอาร์ตคุณอุ่นแหม่แก๊งนี้นี่
เป็นให้เธอได้นะฉันเป็นในทุกอย่าง I can be your everything right now.
แก๊ง บันเทิงจริงแก๊งนี้
คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก คนที่จะรอให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง จะไปวิกิพีเดียทันทีถ้าเกิดอยากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
ก็จบไปแล้วเป็นไงครับผม ถึงเพลงนี้จะไม่เดือดอย่างที่ผมคาดหวังไว้แต่ก็สนุกนะผมชอบเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ เหมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้ก็จะแบบสไตล์แบบเป็นทุกอย่างในสไตล์ URBOYTJ อะไรเงี้ยแบบถึงพี่แบบใจนักเลงแต่พี่ก็เป็นทุกอย่างให้เธอได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นแก๊ปไปจะเป็นนู่นเป็นนี่คือเป็นทุกอย่างก็คนแบบคลั่งรักอะไรเงี้ยยอมเป็นให้เธอทุกอย่างนะต่อให้เราจะเป็นนักเลงก็ช่างแต่สุดท้ายก็พีคแม่นะนางเอก เอ็ม วี เราก็แบบซัดเข้าไปอ่า น่าน่าสนใจเอาแนวน่ารักน่ารักจริงๆแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เห็นเขาเต้นบ่อยๆนะ อ่าก็คือคุณ URBOYTJ เขาก็แบบ ไม่ค่อยเต้นนะปกติเขาจะแบบเขินๆหน่อยนะเป็นแบบสายหมีขี้เขินอะไรเงี้ยจะให้เต้นก็จะแบบเขินๆหน่อยอะไรแต่เพลงเนี้ยเอาแนวแบบเต้นๆก็น่ารักดีนะถึงจะแบบการเต้นจะไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกเขาเท่าไหร่แต่ผมว่าโอเคนะแบบทำอะไรที่แบบเป็นเหมือนการเซอร์ไพรส์แฟนคลับอะไรเงี้ยทำอะไรที่แบบไม่ค่อยทำนะเพราะว่าน่าสนใจน่าสนใจ การทำเพลงแนวนี้ก็เป็นเพลงอะไรที่ฟังง่ายๆ สนุกสนุกอยู่ แต่ก็อาจจะแบบไม่เดือดไม่แบบไม่โยกอะไรมากมาย แต่ก็ฟังแบบสนุกสนุกน่ารักน่ารักส่งให้แฟนคุณฟังส่งให้คนที่คุณชอบฟังก็ได้นะครับแบบถ้าเกิดแบบเรามาสายฮิปฮอปก็จะส่งเพลงแบบรักๆแบบ อาร์ แอนด์ บี แบบเพลงป๊อปยังแบบมันดูไม่โอเคอะแบบสายแบบเอาแบบเพลงฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ผสมเข้าไปกันแล้วส่งให้คนที่เราชอบฟังอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็โอเคผมก็ชอบแหละเพลงเนี้ย แต่ก็อาจจะยังไม่ตรงสายผมมากอย่างที่ทุกคนรู้กันผมมันสายเดือดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็คือดีแหละยังฟังได้เรื่อยๆก็ยังชอบในผลงานเขาอยู่ดีนะครับผมโอเคไงถ้าเกิดทุกคนชอบผลงานเขาเหมือนก็อย่าลืม ไปฟังเพลงเขานะครับ ไปดูเพลง original เขาช่วยกันแบบทำยอดวิวกดไลค์กด subscribe channel ของเขาไปถือว่าเป็นกำลังใจของเขาส่วน channel ผมก็ ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำผลงาน reaction แล้วก็ผลงานอื่นๆตามมาอีกนะครับผม โอเค ไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ see ya goodbye